ดึงอีกแล้ว โอ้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 วิ่งวิ่งเสกให้เธอมาปิ๊งปิ๊งให้ฉันเป็น your girl เธอเป็น my boy ในวันละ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  love me too ฉันจะพูดว่า I love you ฉันเพิ่งเข้าใจว่ารักเป็นอย่างนี้เสี้ยวนาทีก็มีความหมาย เปลี่ยนโลกได้ทั้งใบ
และในตอนนี้เราไปพูดคุยถึงไลฟ์สไตล์เก๋ๆกับพรีเซนเตอร์คนล่าสุดของ Focus กันเลยดีกว่าค่ะ
คุณผู้ชมคะและตอนนี้นะคะเบนก็มายืนอยู่กับพรีเซนเตอร์คนใหม่ล่าสุดของฟิล์มกันรอย Focus น้องหนูนาหนึ่งธิดาค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
น่ารักสดใสไม่เปลี่ยนเลยนะคะ
<laughs> ขอบคุณค่ะ
ก่อนอื่นนะคะต้องอัปเดตผลงานหนูนาก่อนเลย ตอนนี้ทำอะไรอยู่บ้าง
ตอนนี้นะคะมีละครเวทีค่ะเรื่องรักจับใจ
อืม
The Romantic Musical นะคะ ยังไงเปิดจองวันที่
ค่ะ
ห้า สิงหาแล้ว ยังไงก็อยากให้ไปชมกันเยอะๆนะคะ
อืม
แล้วก็มีละครซิทคอมเรื่องวิ้งเจ้าเสน่ห์นะคะ
ค่ะ
แล้วตอนนี้มีซิงเกิลออกมานะคะ กับไม่จบไม่ใช่ไม่เจ็บค่ะ
อืมและที่สำคัญละครเวทีกำลังเล่นอยู่ด้วยใช่ไหมคะกับพี่บี้
ใช่ค่ะเย็นนี้เย็นนี้ก็ไปด้วยค่ะกับพี่บี้ค่ะ
ค่ะโอเคค่ะทีนี้ขอถามถึงเรื่องอุปกรณ์ gadget ต่างๆที่หนูนาใช้ปัจจุบันเนี่ยมีอะไรบ้างคะ
อุปกรณ์ต่างๆที่หนูนาใช้นะคะหนูนาจะใช้จะเป็นพวกสมาร์ทโฟนหรือว่าจะเป็นแท็บเล็ตค่ะ
อืม ค่ะแล้วเวลาที่เราเล่นเนี่ยบ่อยแค่ไหนคะ
เล่นเหรอคะช่วงนี้งานมีงานเข้ามา
อืม
ยุ่งๆนิดหน่อยก็อาจจะไม่ค่อยได้แบบเล่นเยอะเพราะว่าเราอาจจะต้อง concentrate กับเรื่องงานด้วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะอาจจะไม่ค่อยได้เล่นแต่ถ้าเกิดมีเวลาปุ๊บหนูนาก็จะแบบว่าเหมือนเป็นเพื่อนอะไรอย่างเงี้ยค่ะจะหยิบสมาร์ทโฟนมาเล่นหรือว่าจะหยิบแท็บเล็ตมาเล่นเกมอย่างงี้ด้วยค่ะ
ค่ะ ค่ะ เป็นงานอดิเรกนะคะแล้วทีนี้เรื่องของฟิล์มกันรอยนี่มันสำคัญยังไงบ้างกับอุปกรณ์ไอทีของเรา
ใช่ค่ะ ฟิล์มกันรอยจริงๆเป็นสิ่งที่สำคัญมากจะเป็นสิ่งเล็กๆน้อยๆที่บางคนอาจจะมองข้ามไปแต่จริงๆแล้วมันสำคัญมากๆเลยนะคะเพราะว่าฟิล์มกันรอยเนี่ยบางคนอาจจะแบบว่าเอ้ยจะเป็นรอยขีดข่วนหรือว่าจะเป็นคราบมันเนี่ยแหละบนมือเราหรือว่าจากหน้าเราจากอะไรเวลาเราคุยโทรศัพท์ออกมาอ้าวมันละหรือว่าจะมีการ
ค่ะ อืม ค่ะ อืม ค่ะ
touch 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 ต่างๆมันก็จะทำให้แบบว่าหน้าจอมันอะไรอย่างเงี้ยค่ะทางนี้หนูนาก็ได้ไปเจอนะคะกับ Focus ค่ะฟิล์มกันรอยอันนี้นะคะเป็นฟิล์มลดรอยนิ้วมือด้วยไม่ว่าจะ
อืม อืม
touch ยังไงก็ไม่มีคราบมันไม่มีรอยนิ้วมือด้วยค่ะ
ที่สำคัญอุปกรณ์ของเราแต่ละชิ้นก็แพงนะต้องดูแลเขาดีๆ
ใช่ต้องดูแลต้องดูแลดีๆนะคะจะใช้แบบว่าเอ้ยอาทิตย์นึงเปลี่ยนอันนี้เอาก็คงบอกว่าโอ๊ยไม่ดีมั้งใช้เป็นปีสองปีใช้ในระยะยาวดีกว่านะคะค่ะ
ค่ะ อืม ค่ะคำถามสุดท้ายนะคะอยากจะถามหนูนาถึงวิธีการเลือกฟิล์มแนะนำกับคุณผู้ชมนิดหนึ่งว่าจะเลือกยังไงดี
เลือกฟิล์มนะคะหนูนาก็อยากให้เลือกฟิล์มที่แบบว่าเรามั่นใจในคุณภาพมีการการันตีแล้ว ร้อยเปอร์เซ็นต์
ค่ะ
หรือว่าจะเป็นฟิล์มที่แบบลดรอยนิ้วมือได้หรือว่าฟิล์มกันรอยได้จริงๆนะคะหนูนาขอแนะนำเป็น Focus เลยดีกว่านะคะเพราะว่ามีแบบทุกๆแบบนะคะที่คุณแบบว่าอยากอยากเขาเรียกอะไรนะมีทุกๆแบบที่คุณอยากมีเลยนะคะไม่ว่าจะเป็นให้เลือกทั้งลายนู้นลายนี้หรือว่าจะเป็นกันรอยหรือว่าลดรอยนิ้วมือเรามีหมดเลยค่ะ
อืม ค่ะ อืมวันนี้ขอบคุณหนูนามากๆเลยนะคะขอบคุณมากค่ะ
ติด ค่ะขอบคุณนะคะขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ ทัชแล้วใช่หนูนาใช้ฟิล์มกันรอย Focus
และนี่ก็ถือเป็นอีกหนึ่งทางเลือกสำหรับคุณผู้ชมท่านใดนะคะที่เป็นคอไอทีในการที่จะเลือกแผ่นฟิล์มกันรอยคุณภาพสูง เพื่อปกป้องผิวสัมผัสหน้าจอของอุปกรณ์ gadget ที่รักของคุณผู้ชมนั่นเองค่ะ และทั้งหมดนี้ก็คือเรื่องราวของ Focus ที่เบนซ์นำมาฝากคุณผู้ชมสำหรับสัปดาห์นี้ค่ะ เช่นเคยนะคะ แนะนำติชมรายการสามารถส่งความคิดเห็นของคุณมาได้ที่ insightvariety at nationgroup dot com และคลิปย้อนหลังรายการทุกเทปแวะเข้าไปชมได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท nation e jobs ดอท คอม นะคะ วันนี้ก็หมดเวลาของเบนแล้วนะคะ ขอบคุณคุณผู้ชมทุกท่านที่ติดตามรับชม พบกันใหม่เสาร์หน้า สวัสดีค่ะ